สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ช่องแมวเหมียวคนเดิมนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขมา นำเสนอสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ มีแนวทาง เป็นเลขมีที่มานะคะ ตั้งชื่อว่าเลขมีที่มาก็แล้วกันนะคะ ไปเสาะหามาให้นะคะ มาให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มีบนนะคะ บน ชุดบนนะคะ เลขน้อยหางเองนะคะน้อยหางนะคะ มี ไม่ออก <laughs> นะคะ แล้วก็ นะคะ สองตัวมี นะคะ มีแค่สี่ตัวนะคะ แต่ไม่รู้หาซื้อได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าติดเลขดังนะคะ ส่วนส่วนสองตัวล่างนะคะ ล่างก็มีแค่สี่หางนะคะ แปดสาม แล้วก็ นะคะ สำหรับแนวทางชุดตัวเลขนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ถ้าถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ สำหรับแนวทางชุดตัวเลขนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ โชคดีนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ เลขตัวเลขชุดนี้นะคะ งวดที่แล้ว เขาให้มาเขาเข้าถูกได้ สามตัวตรงๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ซื้อตัวเลขก็ขอให้ถูกสองตัวสามตัวนะคะ สาม สามตัวแตกสองตัวแตกนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ